เมื่อวานนี้เรื่องหลักนี่นะครับก็ต้องอยู่ที่การแถลงนะฮะผลสอบ นะครับสองบิ๊กนะ
ครับ
นะครับโดย ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุเครืองามพี่โก้เป็นไปตามคาดไหม
อืมอืมฮึ ก็เป็นสนามข่าว
เป็นไปตามคาดนะฮะเป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้เลยพี่โก้
คือเหมือนแบบ ขืนแบบแบบมันทะเลาะกันก็จับแยกกันย้ายมาพักหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรกลับไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ ครับ อืม นะฮะผมไปนั่งดูข่าวเก่าเนี่ยทันทีที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งนะครับให้ผบตรรองผบตรนะครับมาปฏิบัติการที่สำนักนายกรัฐมนตรีและตั้งคณะกรรมการนะฮะสอบซึ่งมีคุณชัดชัยพลเลิศเนี่ยปลัดฉิงเนี่ยนะฮะเป็นประธานเนี่ยมีพลตำรวจเอกวินัยทองสองด้วยเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะฮะหนึ่งในสามเนี่ยนะครับแล้วให้กรอบระยะเวลาเนี่ยนะฮะหกสิบวันนะฮะปรากฏว่านี่ใช้เวลาสอบไปสี่เดือนนะฮะ
ฮะ
สอบไปสี่เดือนนะครับแล้วมีการแถลงนะฮะทุกคนฟังการแถลงข่าวแล้วร้องเป็นเสียงเดียวกัน เฮ้ย
กูว่าแล้ว
อะไรวะกูว่าแล้ว นะฮะถึงขนาดนี้บางคนบอกว่าเมื่อวานนี่ถือเป็นวันตำรวจนะฮะ
ฮะ
เป็นวันตำรวจที่ผู้คนในสังคมนี่เขาวิจารณ์กันแบบชนิดที่เรียกว่านะฮะมันไม่ได้นำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นในองค์กรเลย
อืม
นะครับแล้วถ้าได้ฟังผลสรุปเนี่ยนะฮะซึ่งอาจารย์วิษณุเป็นผู้แถลงไว้เนี่ยโอ้โหพี่โก้นะฮะคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับอืมอืมอืมนะอันนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะผิดหวังเป็นอย่าง
ไปฟังเสียงอาจารย์วิษณุเลยแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมรายละเอียด
ฟังเสียงหน่อย ฟังเสียง อ่าค่อยมาไล่เรียงกันครับ
ผลการตรวจสอบพบว่ามีความขัดแย้ง และความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง มีความขัดแย้งในระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงระดับกลางระดับเล็ก ทุกระดับทุกฝ่ายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่จะเกี่ยวพันกับบุคคลสองท่าน คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คดีสำคัญที่เกี่ยวพันกับบุคคลเหล่านี้เช่นคดี ที่เราเรียกกันว่าคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคดีกำนันนก คดีที่สามก็เป็นคดีมินนี่ หวยพนันออนไลน์มินนี่ เวลานี้คดีทั้งหมดนั้นได้มีเจ้าของคดีรับดำเนินการอยู่แล้วทั้งสิ้นเมื่อเป็นเช่นนั้นก็นำมาสู่ผลสรุปรายงานในข้อที่ห้าว่าตัว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นเนื่องจากว่าได้รับคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติราชการ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดเมษายน ส่วนกรณีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นยังไม่ได้กลับไปก่อน จึงสมควรที่จะส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่เดิมเพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจะสอบสวนแล้วไม่รู้จะให้คุณ ต่อศักดิ์อยู่ไปทำไมต่อไปที่นี่ผลสรุปอีกข้อหนึ่งก็คือว่า จากการที่คณะกรรมการตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบครั้งนี้ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าคนชี้มันเป็นคนอื่นเขาบอกคุณต่อศักดิ์เกี่ยวพันกับเรื่องอะไร คุณสุรเชษฐ์เกี่ยวพันกับเรื่องอะไรแล้วมันมีเรื่องหลายเรื่องที่เราไม่เคยรู้ผมไม่เคยรู้ท่านก็ไม่เคยรู้คดีถูก ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันเองอะไรทำนองนี้ก็ก็มีเกิดขึ้นซึ่ง ในรายงานกล่าวไว้ทั้งหมดแต่ว่าใครถูกใครผิดไปจบกันที่ที่ใดที่หนึ่งที่เขามีอำนาจก็แล้วกัน
อืมนะครับนี่บางช่วงบางตอนนะครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามแถลงไว้
ครับ
นะครับสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งฮะอาจารย์วิษณุบอกว่านะฮะคู่กรณีคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรนะฮะท่านใช้คำนี้นะครับผลการสอบสวนสรุปหนึ่งมีความขัดแย้งและมีความไม่เรียบร้อยในตำรวจจริงทั้งระดับสูงระดับกลางระดับเล็กรวมไปถึงทุกระดับเลยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เดียวหรือเหตุการณ์อื่นๆนะครับอันที่สองก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกี่ยวพันกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งแต่ละคนมีทีมงานจึงเกิดความขัดแย้งโดยมีคดีสำคัญสำคัญหลายคดีเช่นคดีเป้ลักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมานะฮะนี่จุดเริ่มต้นคดีกำนันนกคดีมินนี่คดีพนันออนไลน์
อืม
บี เอ็น เค Master และคดีย่อยๆอีกนับสิบคดีกระจายตามสถานีตำรวจและศาลนะฮะโดยเฉพาะที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบความขัดแย้งบางเรื่องเพิ่งเกิดความขัดแย้งบางเรื่องเกิดขึ้นเป็นสิบปีฮะอาจารย์วิษณุบอกนี่กรณีข้อสองข้อสามเมื่อเป็นเช่นนั้นต้องดำเนินการส่งเรื่องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะฮะพูดง่ายๆก็คืออยู่ในขั้นตอนไหนก็ขั้นตอนนั้นก็ไปว่ากันนะฮะตามกระบวนมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือตามกระบวนการยุติธรรมก็คือตำรวจอัยการศาลก็ว่ากันไปตามขั้นตอน ส่วนที่อยู่นอกหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระนะฮะอยู่หน่วยงานไหนก็ว่ากันตามหน่วยงานนั้นเช่นปปชปปง ดี เอส ไอ ซึ่งคดีต่างๆมีเจ้าภาพรับผิดชอบหมดแล้วทั้งสิ้นนี่อาจารย์วิษณุบอกนะครับพี่โก้
อืม อืมอืมอืม
กรณีบิ๊กโจ๊กถูกสั่งให้ช่วยราชการที่สำนักนายก ยี่สิบ มีนาคม หกเจ็ด เนื่องจากได้รับคำสั่งให้กลับปฏิบัติราชการตำรวจนะฮะตั้งแต่ สิบแปด เมษายน หกเจ็ด มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อสอบสวนทางวินัยและตามมาด้วยคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะครับส่วนบิ๊กต่อยังไม่ได้กลับไปแต่เมื่อเรื่องนะฮะแต่ละเรื่องที่ถูกกล่าวหามีเจ้าภาพหมดแล้วเห็นควรให้ส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่เดิมหน้าที่เดิมก็คือผบตรคนที่สิบสี่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่างั้นเถอะ
อืม
เพราะไม่มีอะไรสอบสวนแล้วหรืออะไรที่ยังไม่เสร็จก็อยู่ในมือของปปชไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการสอบสวนอีกแล้ว
ก็ไม่เกี่ยวกับการสอบ
พูดง่ายๆกรรมการสอบใช้เวลาสี่เดือนฮะสรุปกลับไปที่เดิมฮะ
อืม
สรุปเลยแบบบ้านๆเลย
อ่าแต่นี่มันมันก็มีประเด็นไล่เรียงทีละคนก็คือว่าในส่วนของท่านต่อศักดิ์เนี่ยหนึ่งโอเคคุณกลับไปก็จริงนะส่งตัวกลับไปก็จะกลับไปที่ตำแหน่งผบตรแต่ว่าถ้าในรายละเอียดเนี่ยก็มันก็มีเรื่องที่ต้องไปสอบต่อซึ่งเป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นหรือเป็นหน่วยงานภายในที่เขาต้องไปตั้งกรรมการส่งกรรมการสอบกันอีกที
ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของท่านต่อศักดิ์ก็คือกลับไปดำรงตำแหน่งเดิมเดิมนะฮะ
อืม คือไอ้กรณีนี้พี่โก้หน่วยงานภายในเนี่ยนะฮะถามว่าตำรวจคนไหน
ฮะ มันคือท่านใหญ่สุดอยู่แล้ว
ตำรวจคนไหนจะสอบผบตรฮะ
ฮะ
นะฮะก็ไปว่ากันในกระบวนการศาล
ก็ก็ประธานกตลไงก็ประธานกตลไงก็นายกไง
ฮะ ประธาน ก็ประธานกตล กลับมาสำนักนายกเนี่ยผ่านไปตั้งคณะกรรมการสอบตั้งสี่เดือนส่งกลับไปกตลแล้วถามว่าประธานกตลจะทำอะไร
ไม่ก็เดี๋ยวนายกไปใส่หมวก
อ๋อ
ประธานอีกทีแล้วไปว่าในแง่ขององค์กรภายในอีกทีนะฮะอันนั้นคือท่านต่อนะฮะ
อ่ะ ครับ นะฮะ อ่า
ส่วนท่านโจ๊กเนี่ยนะฮะมันเนื่องจากมันมีออกมาสามฉบับในวันเดียวกันคือไอ้สิบแปดเมษายนเนี่ยนะก็คือส่งกลับพอส่งกลับไปปุ๊บตั้งกรรมการสอบแล้วไปให้ออกราชการเนี่ย
ครับ อ่า ไว้ก่อน
ซึ่งอันนี้มันมีประเด็นที่ทางโจ๊กเขาร้องใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไม่ถูกต้องเขาก็เลยต้องไปส่งไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ ครับ
ท่าน วิษณุนี่บอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีมติสิบต่อศูนย์เลยบอกว่าไอ้การสั่งให้ออกจากราชการไปกระทบสิทธิประโยชน์หน้าที่รวมทั้งสิทธิในการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เพราะนั้นก็ต้องทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนแต่เรื่องนี้ไม่ผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องทีนี้ประเด็นก็คือว่าสารภาพของบิ๊กโจ๊กตอนนี้ถือว่าอยู่ในระหว่างการรอนำความกราบบังคมทูลซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีต้องตรวจสอบว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ครับ
แล้วก็ขณะนี้ทางบิ๊กโจ๊กก็ไปฟ้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอยู่ว่าไอ้การย้ายเอ่อให้ออกจากราชการเนี้ยไม่ชอบนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องที่จะให้พ้นออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยตอนนี้พักไว้ก่อน
อืม
เพราะต้องเคลียร์เอ่อเรื่องที่ไปฟ้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก่อน
ไปร้องถูกไหมฮะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อ่าฮะ ฮะ
นะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องทำให้ถูกตามระเบียบของตำรวจเพราะนั้นสรุปณขณะนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังเป็นรองผบตรอยู่
นะครับก็ต้องกลับไปนั่งที่
ฮะ
นะฮะสตชนะครับล่าสุดนี่นะฮะเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเคยถอดรูปบิ๊กโจ๊กออกจากทำเนียบผู้บังคับบัญชาในระดับรองผบตรปรากฏว่าจากการตรวจสอบล่าสุดมีการนำรูปและชื่อกลับไปเข้าอยู่ยังทำเนียบผู้บัญชาการตามเดิมแล้วครับ
ฮะ ครับ
นะครับพี่โก้เร็วไหม
ฮะแต่นี้ทางนักข่าวก็พยายามถามให้ตกลงมันยังไงเนี่ยมันก็พูดตรงๆเกรงใจก็บอกปาหีป่ะเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ถามถึงขนาดนั้น
นะฮะ <laughs> มา ครับ
อาจารย์วิษณุก็บอกว่าก็ทั้งหมดเนี่ยมันมีความสับสนวุ่นวายและช่วงนั้นมันไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ก็เอาทั้งสองคนนี้ออกมาก่อน
อืม
เราไม่ได้เอาออกมาเพื่อจะไปแก้ไขแต่เราเอาออกมาเพื่อจะไปตรวจสอบในหลายๆเรื่อง และจะได้นำไปสู่การแก้ไขต่อไปที่นะแล้วก็ตอนนี้และขณะเดียวกันนายกก็ขอให้สองฝ่ายปองดองกันซะในงานราชการส่วนเรื่องส่วนตัวที่แต่ละคนมีอะไรใครทำผิดก็ไปดำเนินการ
โอ้ อืม อ๋อเหรอ
นักข่าวบอกว่าแล้วสถานการณ์จะดีขึ้นเหรอเนี่ยพอมีมีออกมาในผลสอบแบบนี้
<laughs> ครับ
นะอาจารย์วิษณุบอกว่าสถานการณ์น่าจะเบาลงเพราะที่ผ่านมาสี่เดือนทั้งสองฝ่ายก็มีการพบปะพูดจากันมาพอสมควรแล้ว แล้วไอ้คณะกรรมการเนี่ยก็เข้าไปไกล่เกลี่ย
อ๋อเหรอครับ
เหมือนแบบแยกมวยอ่ะแล้วก็บอกเฮ้ยดีกันเถอะ
อ๋อ
องค์กรมันเสียหายอะไรเงี้ยนะ
อ๋อครับครับครับ
นะก็บอกว่าเอ่อเข้าไปไกล่เกลี่ยแต่ไม่ได้เป็นการสูเอียนะคุณพี่หนุ่มแล้วก็ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู
ครับ อืม
อ่าแต่หากไม่ทำเช่นนั้นเดี๋ยวตำรวจไม่มีหัวขบวนเพราะตอนนี้เนี่ยเอ่อทางพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ยนะรักษาการอยู่
โอ้
ทำท่าจะรับงานไม่ไหวเพราะภารกิจเยอะมากเรื่องยาเสพติดเรื่องเอ่อหนี้นอกระบบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องมีกำลังเข้าไปช่วยเสริมโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลทั้งเรื่องยาเสพติดพนันออนไลน์หนี้นอกระบบจำเป็นต้องจัดการให้เร็วที่สุดก็เลยมองว่า มันต้องแบ่งหน้าที่กันทำเลยส่งตัวกลับไป
อ๋อครับนะฮะมีรองผบตรต้องหลายท่านผู้ช่วยผบตรก็
ฮะ
ก็อีกเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ไม่ ไม่ ไม่ได้ไม่ต้องเอาเอาพี่ต่อกลับไป
ถูกไหมฮะ นะฮะนี่จะไปปราบพนันออนไลน์เหรอฮะเนี่ยผมถามจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ฮะ
นะฮะเพราะว่าไอ้ข้อกล่าวหาทั้งหมดในล้วนเกี่ยวพันนะฮะกับกระบวนการพนันออนไลน์ทั้งสิ้น
อืมจะไปปราบพนันได้ไงนะ
นะฮะ ภาพเส้นเงินนี่นะฮะที่มีการแถลงกันมาก่อนหน้านั้นยังติดตาผมอยู่เลย
คือทั้งสองคนนะนะทั้งสองคนนะนะ
ทั้งคู่ฮะนะฮะยังติดตาอยู่เลยนะฮะยังไม่รู้นะฮะว่าใครถูกใครผิดใครจริงใครเท็จอย่างไรมาอยู่ในกระบวนการสอบสวน
อืม
นะครับแต่ว่าเฮ้ยจะกลับไปกราบปราบพนันนะฮะ
พนัน
อ๋อครับครับ
อ่านักข่าวถามต่ออีกบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะเรียบร้อยไหมมันจะสงบไหมเนี่ยกลับไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทะเลาะตบตีกันอีก
นะฮะ ครับ
อาจารย์วิษณุบอกว่าคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่คงจะจบสงบลงไปได้เพราะเขาคงจะปลองดองกันในการทำราชการส่วนอะไรที่มันกินใจกันมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วอีกอย่างมันอีกไม่กี่เดือน มันก็ต้องเตรียมหาผบตรคนใหม่แล้วแต่อย่างน้อยตอนนั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็หลุดไปแล้วไม่เข้ามาเกี่ยวในวงจร
อ่า
เมื่อถามว่าคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนี่ต้องมีใครรับผิดชอบไหมไปเซ็นให้เขาแล้วมันมันพลาดเนี่ยตอนนี้นะ
ครับ ก็บิ๊กต่ายสิถ้าอย่างนั้น
ไม่รู้ <laughs> อาจารย์พิษณุบอกว่าถ้าทำไม่ถูกก็ไปทำให้ถูกส่วนผู้ลงนามในคำสั่งจะมีความผิดหรือไม่ ถ้ารู้เท่าไม่ถึงการหรือดำเนินการโดยสุจริตก็ไม่มีความผิด
บกพร่อง
อ่าแต่ถ้ารู้อยู่แล้วว่าพรบตำรวจแห่งชาติมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไปกลั่นแกล้งเขาอันนี้ถือว่ามีความผิดก็ใครจะบอกว่ารู้แล้ว
โดย โอ้พี่ความคือของมันเดินมาขนาดนี้นะเป็นผมผมก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้
เออ
นะฮะผมผมบริสุทธิ์ใจ
ฮะ
นะฮะทำไปตามขั้นตอน
อ่า
นะครับสำนักงานเขาชงมาเออครับ
ถาม อ่าถามว่าระหว่างที่ตำรวจกลับไปทำตามคำแนะนำของพนักงานสอบสวนให้ถูกต้องเอ่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะกลับไปทำงานในตำแหน่งรองผบตรได้ใช่หรือไม่ อาจารย์วิษณุบอกว่าก็ต้องถือว่าณขณะนี้ยังให้ถูกออกจากราชการไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล
ครับ
สาเหตุที่ยังไม่ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลเพราะกระบวนการที่ผ่านมายังไม่ถูกต้องซึ่งตำรวจก็ยังต้องไปดำเนินการให้ถูกต้อง งงๆไหม
ก็คือถ้าคือ
เหมือน เหมือนบิ๊กโจ๊กยังสุญญากาศอยู่อะตอนเนี้ยอ่า
ครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าหนังสือให้ออกเนี่ยมันมี
ฮะ
นะฮะแต่ว่ากระบวนการออกทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ยังไม่เป็นผล
ยังไม่เป็นผลเพราะว่ารอกระบวนการ กราบบังคมทูล
อ่าแต่อันนี้พอมันผิดพอมันผิด
นะขณะเดียวกัน ครับ
ก็เลยต้องกลับไปดูว่าเฮ้ยถ้าผิดต้องไปแก้ยังไงอืม
เออ ครับ
ตอนนี้บอกว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าหากกระบวนการเสร็จสิ้นแล้วบิ๊กโจ๊กยังไม่หลุดออกจากตำแหน่งก็มีโอกาสลุ้นผบตรหรือเปล่า
มีสิ
ก็อาจารย์วิษณุบอกมีครับใครก็มีโอกาสทั้งนั้นที่เป็นรองผบตรหรือเทียบเท่า
อืม
ถามว่าเอาแล้วกรอบเวลาในการตรวจสอบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมีกำหนดไว้เปล่าเพราะเดี๋ยวมันต้องเข้าไลน์เอ่อผบตรไง
ครับ
ถ้าเกิดโอ้โหดึงเชงก็เขาก็ปิดโอกาสเขา
ไม่ปิดโอกาสอะไรอายุราชการเหลือตั้งหกเจ็ดปี
ไม่รอบนี้เอารอบนี้
อ๋อ นะฮะแกวืดมา
รอบนี้กำลังจะลุ้นอยู่เนี่ย
แกวืดมาสองรอบแล้วพี่โก้
ฮะ ฮะ
นะฮะใจเย็นๆหน่อยก็ได้ถูกไหมฮะอืม
ฮะ ฮะ ก็อาจารย์วิษณุบอกไม่มีหมายถึงไม่มีกรอบเวลานะตรงกันข้ามบางเรื่องที่อยู่ในปปชเขายังระบุไม่ให้นำมาพิจารณาเกี่ยวกับการโยกย้าย
โอ
แล้วช่วงเย็นๆก็เข้าใจว่าท่านนายกก็เซ็นคำสั่งหลังจากที่แถลงนะก็เซ็นคำสั่งไปแล้ว
้ครับครับ อ่า นะฮะเซ็นคำสั่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคราวนี้ก็เหลือในขั้นตอนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแหละ
ฮะ
นะฮะว่าท่านจะนะฮะท่านทั้งคู่นะฮะบิ๊กทั้งคู่เนี่ยจะเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันวันไหน
ฮะ
นะครับผมไปดูฉายานี่นะฮะบิ๊กโจ๊กนี่แกติดโผฉายาในวงการสื่อมวลชนตำรวจนี่แทบทุกปีฉายาแกสารพัดไปหมดนะ นะฮะผู้คนทั้งสังคมจำได้นี่ต้องโจ๊กหวานเจี๊ยบใช่ไหม
ฮะ
นะฮะปีก่อนนู้นนะฮะโจ๊กเต็มคาราเบล นะฮะก็น่าจะนึกออกนะฮะแกเดินหน้าโอ้โหกวาดล้างกันอุตลุดนะฮะมีอีกปีหนึ่งนะฮะแกโดนคดีหนักนะฮะ
อืม ฮะ
โจ๊ก big comeback นะก็ไม่ต้องอธิบายนะว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะฮะพอมารอบนี้นะฮะมันมีการพูดถึงโจ๊กเก้าชีวิต
อืม อืม อืม
ถูกไหม
อืมอืม
แล้วก็มีบางท่านเนี่ยปรามาสบอกโอ้โหหลักฐานขนาดนี้เนี่ย
ตาย
คงไม่ถึงชีวิตที่สิบแน่
<laughs>
นะมาแล้วฮะ โจ๊กสิบชีวิต
อืม
ถูกไหมพี่
เมื่อวานเราเพิ่งพูดไป
เมื่อวานเราเพิ่งพูดไปนะฮะเพราะว่าโอ้โหนะฮะกลับมาใหม่นะฮะเผลอๆผมดูแล้วเนี่ยน่าจะไฉไลกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะขณะที่บิ๊กต่อนะฮะมือปราบสายธรรมะโรโบคอปสายบุญ นะครับอันนี้ก็ต้อง แหมนะฮะเมื่อไหร่จะสามสิบกันยาสักทีก็ไม่รู้
ครับ
นะครับคงอย่างนั้นแหละแล้วเส้นทางของผบตรคนที่สิบห้านี่ก็ไม่ก็ไม่ได้สะดวกโยธินนะพี่โก้
อืม
ถูกไหมฮะยังมีปัญหาโอ้โหสารพัดไปหมดเลย
ฮะ
นะครับคงไม่ง่ายหรอกนะฮะในวงการของสีกากีเนี่ย
อืม
นะครับที่สำคัญเนี่ยนะฮะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยจาก
เอาเอานายกก่อนไหมล่ะ
อ่านายกฮะนายกว่าไงฮะ
นักข่าวก็ไปถามถามนายกที่สภานู่นแหละนะฮะว่าเอ๊ะที่ออกมาเนี่ยมันตกลงยังไงนะฮะเอ่อท่านนายกก็บอกว่าก็อยากให้ทำงานภายในตำรวจมีความปรองดองนะแล้วก็บอกว่าก็อยากให้เป็นอย่างนั้นความจริงแล้วเนี่ยมันต้องกลับไปดูเรื่องแรกเลยนะพอปัญหาทั้งหมดเนี่ยพอเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองทะเลาะกันก็ต้องโยกกลับมาที่สำนักนายกก่อนเพื่อดำเนินการจัดการบริหารภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นความเรียบร้อย บัดนี้การสืบสวนสอบสวนก็ต้องถือว่าจบไปแล้ว นักข่าวก็บอกแหมมันเหมือนเอ่อเด็กทะเลาะกันเนาะเฮียก็บอกแล้วก็ขณะนี้มีการห้ามปรามกันเรียบร้อยแล้วเหรอแล้วถ้าในอนาคตเด็กทั้งคู่มันทะเลาะกันอีกทำยังไง
ครับ
นายกก็บอกคุณน่าจะมองบวกบ้างนะ ว่าถ้าเกิดกลับไปแล้วเขาน่าจะรักกันดีดีกันแล้ว
อืมครับนะฮะมองบวกกันบ้างนะ
ประมาณนั้น อ่ามองบวกว่า
นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องมองบวกกันละ
อืม มีเสียงนี่เสียงเอ่อท่านนายกเซ็นคืนตำแหน่งนะฮะไปฟังสักนิดหนึ่ง
ครับอ่ะฟังเสียงท่านนายกเศรษฐาหน่อยนะเซ็นคืนแล้วนะครับอืม
เรียบร้อยครับลงนามเมื่อตอนบ่ายนี้ครับ ส่งไปแล้วครับ ก็ลงนามไปแล้วก็ลงวันที่วันนี้ครับแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนในการที่จะไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ ไม่ทราบเลยครับ ทางสำนักเลขาธิการนายกเป็นคนจัดการทั้งหมดครับ ถูกต้องครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับใช่ครับ จบแล้วครับทั้งนี้จริงๆแล้วก็ต้องกลับไปที่เรื่องแรกเลยนะครับว่าพอ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมีทะเลาะกันเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องโยกกลับมาที่ที่สำนักนายกก่อนใช่ไหมครับเพื่อให้การดำเนินการ บริหารจัดการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันนี้เรื่องของการสืบสวนก็ได้บอกว่าจบไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
อ่ะก็มองบวกมากนะคุณหนุ่มนะ
นะ ครับ
อืมเขาน่าจะรักกันดีกันแล้วล่ะอืม
นะครับขนาดนี้
รังสิมันต์โรม
รังสิมันต์โรมนี่โอ้โหแกผิดหวังอย่างแรง
อืม
นะครับแกบอกว่าคือเรื่องนี้นะฮะมันมีข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงในแง่ที่มีตำรวจระดับสูงเนี่ยไปรับเงินจากเว็บพนันสังคมรอคอยคำตอบไม่ใช่เด็กทะเลาะกันแล้วมาจับแยกแบบนี้
อื ม
ถือว่าเป็นการจัดการที่ไม่มีวุฒิภาวะของรัฐบาลทำลายความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมมีประชาชนไม่น้อยคิดว่ามีการสูเอียกันตำรวจอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีหากมีปัญหาก็กระทบถึงสถานะนายกซ้ำยังไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลซึ่งก็แน่นอนฮะทำโพลเรื่องนี้นะฮะผมว่าน่าจะสูงประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เชื่อ
อืม
นะครับขณะที่สิทธาเบี้ยบังเกิดฮะทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะฮะแกแถลงข่าวพร้อมยกมือไหว้สื่อ นะครับ
ว่าทำไม
และ แกบอกว่าขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
ผิดหวังเรื่องอะไร
ขอโทษประชาชนที่ทำให้ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะ
ก็ไม่คิดจะให้สำเร็จอยู่แล้ว
<laughs> นะฮะแต่ยืน
<laughs> ทำเพื่ออะไรก็รู้อยู่แล้ว
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินการต่อไปโดยจะไปตามเรื่องทั้งหมดที่เคยร้องดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
อื ม
นะครับแล้วแกให้หินสำคัญด้วยนะ ผมเคยได้รับการติดต่อจากนักการเมืองระดับใหญ่ที่ผมนับถือมาเสนอดิวลับ
อ๋อมีดีลลับเหมือนกัน
มีดิวลับอีก
อ่า
ให้หยุดดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เพื่อแลกกับการให้ทั้งคู่กลับมาดำรงตำแหน่งเดิมแต่ผมได้ปฏิเสธดิวนี้
ไม่แล้วเขาให้อะไรอ่ะเขาให้อะไรตอบแทน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อให้ให้ให้อีกฝั่งให้ให้กลับมาดำรงตำแหน่งเดิมมั้ง
อะไรประมาณนี้แต่
อ่า ก็ถือว่าโอเคเจ้ากันไป
แต่แต่พี่ตั้มผมปฏิเสธดิวนี้
อืม
นะฮะแต่ดิวนี้เกิดแล้วฮะ
อืม
อืม นะครับนี่คือสิ่งที่เกิด
แล้วก็พูดอีกนะบอกว่ารวมทั้งได้ข้อมูลมาว่าการที่พี่ต่อต้องกลับมาดำรงตำแหน่งเนื่องจากมีภารกิจใหญ่ในเดือนหน้า
อ่า
เออภารกิจอะไร
นะฮะ
คาดว่าเมื่อ
ก็เป็นที่ทราบกันล่ะ
เมื่อแล้วเสร็จภารกิจดังกล่าวจะลาออกและให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับมาดำรงตำแหน่งนะแล้วก็เอ่อส่วนไอ้ดีลลับที่ว่าเนี่ยก็แลกกับการที่ตัวเองจะได้รับการดูแลคาดว่าเป็นเงินจำนวนมาก
อืม
นี่แกบอกงี้ จึงปฏิเสธดีลนี้ไปเพราะมาทำในฐานะทนายประชาชนไม่ได้อยู่กับฝ่ายใดแม้จะสนิทกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ตาม
โอ้โห
ก็รู้เหมือนกันว่าคนเขารู้
เออรู้ฮะคนเขารู้เหมือนกัน
<laughs> ออกตัวซะเลย
นะฮะมันมาซะขนาดนี้นะฮะแกยังไปร้องเพลงอยู่เลย
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
นะฮะผมจำได้แกร้องเพลงอะไรฝากเลี้ยงอะ
แล้วก็บอกว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ไม่เห็นหัวประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้ผมฟ้องเอ่อพี่ต่อไปทั้งสี่หน่วยงานแล้วนะต่อสนเตาปูนที่นู่นที่นี่ก็เดี๋ยวจะไปติดตามคดีต่อไปอืม
ครับ ครับนะฮะอีกคดีหนึ่งโอ้โหอันนี้ดังนะฮะใครไม่อายผมอายต้องใช้คำนี้อ่ะนะฮะ
เรื่องเก่าโจ้
เรื่องเก่าฮะเรื่องเก่าแต่ทนายความเนี่ยแก
แต่เนี่ยเขาบอกว่ามันมันออกมาหลังจากเนี่ยมีมติอันนี้
อ่า
มันมันมันเป็นไวรัลที่เหมือนจะด้อยค่าเดี๋ยวนี้เขาชอบใช้ศัพท์นี้กันจะด้อยค่า discredit
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือคือไม่ด้อยค่ายังไงไหวฮะมันจ่องขึ้นซะขนาดนี้
ฮะ ฮะ
นะฮะถึงขนาดนะฮะใช้คำว่า
เอ๊ะเราเปิดคลิปได้ไหม
เปิดคลิปได้ไหม
อ่า
อ๋อเวลาไม่พอ
อ๋อไม่พอเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ไม่พอไม่ผมเข้าใจว่าคงเห็นกันหมดแล้วอ่ะ Under paper เนี่ย
ฮะอันนี้ปั๊บนะ คือคุยกันอยู่ตั้งนานนะมันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นก็คุยภาษาญี่ปุ่นคนไทยก็จะคุยภาษาไทย
เออเออเออ
ไปไปมาก็งงๆกันอยู่พักใหญ่ก็ต้องสาธิตวิธี
ครับ
เฮ้ยเงินเงินอะเอาไว้ข้างใต้ดิไว้ข้างใต้ดิอ่า
อ๋อ นะฮะ สอนสอนเออ นะฮะ Under paper
Under paper
ก็โอ้โหสะเทือนเลื่อนลั่นนะฮะวงการตำรวจไทยอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
อืมความจริงก็เดี๋ยวเปิดคลิปไปก็ได้แล้วเดี๋ยวอธิบายฮะ
นะฮะ เออ
ก็มันก็เป็นเอ่อคลิปนี้ก็เป็นกระแสสังคมออนไลน์นะฮะก็เป็นไวรัลก็ในมันก็ไปเห็นพฤติกรรมแล้วก็มีการสนทนากันคืออ่าหลักๆก็คือตำรวจเนี่ยเขาไปจับอยู่ใต้ใต้ทางด่วนหรือยังไงเนี่ยนะ
นะเปิดคลิปหน่อย ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เอ่อพลขับก็เป็นชาวญี่ปุ่นในนี้ก็โดนโดนโดนน่ะว่าผิดเรื่องอะไรก็พยายามจะให้มีการออกใบสั่ง
นะฮะ ญี่ปุ่นที่มีใบขับขี่ด้วยนะเหมือนจะมีใบขับขี่สากล
ฮะใช่ใช่ใช่ ฮะ
นะฮะแต่ว่าเขาปฏิบัติบางอย่างเนี่ยตำรวจบอกว่าเขาผิดกฎจราจร
อ่าแล้วก็จะออกใบสั่งให้จ่ายค่าปรับ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มีการสนทนากันด้วยความยากลำบากเพราะญี่ปุ่นก็ไม่รู้มันจะเอาอะไรกูวะอะไรเงี้ยก็งงก็เอาใบขับขี่ส่งให้แล้วแล้วก็
เออ นะฮะคุณผิดตรงไหน อ่า
แล้วก็ยังพูดอะไรก็ญี่ปุ่นก็งงๆว่าจะอะไรยังไงสุดท้ายด้วยความที่สื่อสารก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยต้องทำทำภาพประกอบ
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยบอกว่า
นะฮะ
เอามานี่มานี่แล้วก็เอามันนี่เนี่ยวางใต้ใบสั่ง
ครับ ใช่
แล้วก็บอกก็ส่งมาสิส่งมาสิอ่าแล้วก็เลยส่งให้
อืม นะครับก็หนุ่มญี่ปุ่นนี่พูดภาษาอังกฤษนะฮะได้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะตำรวจรายนี้นะฮะก็พูดภาษาอังกฤษได้บ้างนิดหน่อย
อืม
นะครับสุดท้ายได้เขียนใบสั่งกันไปที่เรียบร้อยนะฮะตำรวจญี่คือทางญี่ปุ่นเขาก็งง
ฮะ
นะฮะตำรวจไทยนะฮะก็เลยสาธิต
ฮะ
นะฮะโดยใช้คำว่า under paper
อืม
นะฮะ under paper
ก็เลยกลายเป็นไวรัลเลยเพราะว่า
นะ ครับ
อีหนุ่มญี่ปุ่นรายนี้มันก็คงบันทึกบันทึกภาพไว้อะ
นะ
จากกล้อง
มันมีช็อตเนี่ยมีช็อตเอาตังค์อ่ะออกมาจากกระเป๋าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อืม
ถูกไหมฮะแล้วนับอ่ะ
อ่า
นะครับตามข่าวนี่บอกว่าโดนไปเท่าไหร่นะห้าร้อยหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเอ๊ะผมดูเหมือนแบงค์แบงค์พันนะ
นะฮะ แบงค์พันนะ เออผมก็ว่าเหมือนแบงค์พัน
แบบ
นะครับ
ก็เป็นไวรัลกระจายออกไปก็เลยเดือดร้อนนะล่าสุดนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิตผู้บังคับการตำรวจจราจรก็ยอมรับบอกว่าก็เป็นคลิปจริงอ่ะแล้วก็สังกัดบกจรดูแลจราจรกลางตรวจใต้ในกรุงเทพมหานครนะก็บอกเกิดเมื่อนู้นปีหกสองตอนนั้น ตำรวจท่านเนี้ยเป็นดาบตำรวจปัจจุบันก็ขยับมาเป็นร้อยตรีแล้วแต่ว่า
ครับ
เป็นนายร้อยห้าสิบสามคือเป็นนายร้อยใกล้เกษียณ
เออ
ทราบข่าวล่าสุดนี้ตอนนี้ไม่ค่อยจะเบยนะฮะก็ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่จับกุมแบบเดิมแล้วก็ไปอำนวยการจราจรอยู่แถวโรงพยาบาลจุฬาเอ๊ะจะมีใครไปแอบไปถ่ายรูปแกไหมเนี่ย
ครับ ครับจะไม่สบายนี่
ฮะ
ครับ
แต่ยังไปอำนวยจราจรอยู่ไงที่โรงพยาบาลจุฬานะแล้วก็ตอนนี้ตั้งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะฮะ
โอ้ ครับ โอ้โห นะฮะสอบสวนข้อเท็จจริงนะฮะ
ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ไม่ถูกต้องผิดขั้นตอน เพราะต่อให้มีการออกใบสั่งก็จ่ายเงินสดให้กับตำรวจไม่ได้นะฮะต้องไปจ่ายนู่นสถานีตำรวจ
ครับ
นะหรือไม่งั้นก็ต้องไปสแกนจ่าย เพราะทุกวันนี้ก็มีใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นไม่ จำเป็นต้องจ่ายเงินสดให้กับมือ
ครับ
อ่านะฮะ
นี่นะฮะตอนนี้รู้ตัวตำรวจในคลิปแล้วอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยความคืบหน้าทั้งเรื่องนะฮะของสาเหตุที่ปรากฏพฤติกรรมแบบในคลิปและเรื่องของการเอาผิด
ฮะ
นะฮะทนายรัชพลศิริสาครนี่แกโพสต์เลยนะฮะ เป็นคลิปเก่าปีหกสองแต่คำถามก็คือว่านะฮะมันยังไม่ขาดอายุความอ่าใช่ฮะก็ตำรวจเขาตั้งกรรมการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะฮะดำเนินคดีอยู่นะฮะผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอตามกันแล้วกันถ้าไม่ลืมกันซะก่อนนะแล้วก็ระบุว่าเขาไม่ได้อยากรู้ว่าได้เลื่อนได้เลื่อนยศเป็นนายร้อยแล้วสักหน่อยนะฮะทางตำรวจเขาก็ชี้แจงมานะฮะอันนี้ก็เป็นหลักฐานชัดๆนะครับอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ฮะ อืม ครับ ครับผม อืม
นะฮะขณะที่สังคมไทยส่วนใหญ่เขาก็รู้กันภายในนะฮะ ไม่เคยเห็นนะว่าผีเป็นยังไงแต่ว่าเชื่อว่ามี
อืม
นะครับแล้วมาก็มีเนี่ยแหละฮะ